นี่แผนกส้มตำนะคะ แผนกส้มตำแผนกส้มตำ ไปทักหุ่นกันนะไปดักดักทักหุ่นกันไปดักทักหุ่นไปดักทักหุ่นไอ้คนหานะ อันนี้แผนก ไก่นะคะ ก็จะต้มยำ ต้มยำแล้วก็ย่างนะคะ ไก่บ้านนะคะ ทำถวายนะคะ แล้วก็
เอามาไม่นะ นี่อัน เออกันนั่นแหละเอาไว้สัตว์อ่ะ ใส่ไก่จะเอาไปกินเงี้ยพยกระจำ ว่าให้เงี้ยพยกระจำ ครับผม เดี๋ยวไปไหน เงี้ยพยกระจำเยี่ยมครับ กระกระจำโพดกระจำพยหำเอาไปแล้ว กระจำโพดเอาไปแล้ว เหลือกระจำเยี่ยมครับ แบนเหลือกระจำเยี่ยม อันโหนี่ต้องถามตาไซ เรียกว่า เรียกว่าถามตาไซตาไซแบ่งมาแล้ว ตาไซเอามาเห็นไปว่าตาไซภูมิ เอามาเห็นตาไซไปตาไซภูมิ
เพียงแค่ร้อนนี้ถูกบ่น้อง
ว่าตาพี่อ่ะ ยังไม่เห็นอ่ะก็ถามมาบ่ได้เรียนตาไซภูมิ ไปคนไหลมาพี่หน่อย
คัดให้เขาไปแล้วคัดแล้วคัดแล้ว
สี่กับสามสี่กับ
ฝันแล้วตัวละห้าตัว
บอกเพิ่นบอกเพิ่น ไปบอกเพิ่น
บอกแล้ว
บอกเด้อโหหากันอยู่บ่นี้ ไปถาม
ต้มยำค่ะ ต้มไก่ค่ะ
เพราะว่าแน่มาใกล้ร้อนให้ถูก ไปไปไปบ่ได้บวช โอ้ยเร็วก็เอาใส่แล้ว วันเอาแก้วจังไหม
กินน้ำครับแม่โน่ จัดการ ปิ้ง ว่าเสีย เออบ่เสีย โน่จัดการไปปิ้ง กินน้ำกัน บางทีเห็นว่าเป็นบ่ได้กินนี่มาเลย